สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ โอ้วันนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนี่ หกทุ่มห้านาที <laughs> สองตายายยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ หลังจากไลฟ์สดเสร็จก็คิดเงิน เอฟ ซี หลายท่านนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ ผ่านตรงนี้พอดีเลย ตอนนี้ปิดไฟมืดสนิทเลยนะคะ เปิดไฟมืดมืดสนิทเลย แล้วก็ ก็จะมี
อุโมงค์
ทางฝั่งนู้นนะคะทำซุ้มเนาะ
อุโมงค์
ทำฝั่งนู้นทำซุ้ม ซุ้มตรงนั้นจะเป็นที่ขายผ้าคามนะคะสามสิบบูธนะคะ
สุดทางเลยเนาะ
ค่ะ จะขายผ้าคามยาวไปสุดหน้าวัดธาตุเลย สามสิบบูธหนึ่งสองสามก็จะมีลานผ้าคามตรงนู้นนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร แล้วก็มีบรรยากาศสวยมากเลย
อาหารเป็นร้อยล้านไปเลย
สวยสวย
เขาบอกเป็นร้อย
ลงทุนเป็นร้อยล้านเหรอ
ไม่ใช่ ร้านอาหารเป็น เป็น นับเป็น เป็นเกือบเป็นร้อยเลย
ร้อยล้าน
อืม
โอเค ร้านอาหารเป็นร้อยร้อยล้านนึกว่าลงทุนงานนี้เป็นร้อยร้อยล้านอะนะ ไม่ใช่เนาะ
<chuckles>
ค่ะ คุณแม่ก็จะพาชมนะคะ จะพาชมนะคะ ก็ตรงนี้เขาเรียกว่าที่หาดนะคะสวยๆ
ว่า
ที่หาด
ที่หาบแล้วไหมเนาะ
ที่หาบที่หาบค่ะ หาบผลไม้
ที่หาบเอาคนคนเดิน
ของอยากของกินนะ เห็นไหมสวยงามมากที่หาบนะ เป็นเป็นที่หาบนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นซุ้มคนเวียดนามนะคะ
คน
เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูซุ้ม คนไทยบ้างนะคะ ซุ้มคนไทยทางนี้ซุ้มคนไทยทางนี้เป็นผ้าคามสวยมาก
แม่ระวัง รถ โอ้เขาจะ รถเนาะรถแรง ระวังรถนะ
เราสวยงามมาก
เออ
ซุ้มคนไทยนะคะคือ
เออ สวยสวย
โอ้สวยงามมากเป็นผ้าคามนะคะ เป็นผ้าย้อมครามนะคะ
เออ
โครมครามนะคะ เขียนว่านี่มันเขียนว่าโครมคราม โครมครามนะคะ โครมครามไทยสกลโครมคราม
เอา
สวยงามมากนะคะ
นั่ง
ก็จะเป็นโครมนะให้เราได้
ตุ๊ดไทยสัก
ช็อปกันนะคะน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโคมไฟ น่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
พอเข้ามาใกล้ๆเลย นะคะ เป็นโครมครามสวยๆคุณแม่แอบแอบเอามาถ่ายรูปก่อน
น่ะ
เป็นโครมสวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้ครามมัดย้อมนะคะ สวยงามค่ะ ครามมัดย้อมสวยงามมาก แล้วก็จะประดับประดา ประดับประดาเป็น เป็นโครมครามนะคะ โครมคราม เป็นชั้นๆสวยงามมาก สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้คือซุ้มของไทยนะคะ จะเป็นผ้าครามนะคะ
ประคำล้วนๆเลยเนาะ
เป็นผ้าครามค่ะเหมือนคุณแม่ใส่คุณแม่ก็ใส่ผ้าครามนะคะ คุณแม่จะเป็นสามชาติเลยทั้งไทยทั้งจีนทั้งเวียดนามเลยนะคะ
<chuckles>
วันนี้มาในชุดไทยนะคะ ผ้าครามนะคะ พรุ่งนี้จะมาในชุดเวียดนามนะคะ วันที่สามก็จะมาในชุดจีนนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก อ๋อที่นั่งสวยนะคะ วันนี้เป็นผ้าครามลาย ลายอ่าสเก็ตลายลายหมี่นะคะ วันนี้เป็นผ้าครามลายหมี่นะคะ ลายหมี่โบราณนะคะ ตัวนี้สวยมากเลย ลายหมี่โบราณนะคะ ลายหมี่โบราณนะคะ ก็ นี่ดอกไม้สีฟ้าอ้าสวยงามมากเลย สวยงามมากนะคะ สวยงามมากเลยสองสามงานอลังการมากเลยนะคะสองสามงานอลังการมาก สำหรับทีมงานจัดเวทีก็ยังไม่เสร็จกันเลยนะคะ ยังไม่เสร็จกันเลยนะคะ แต่ยังไงต้องเสร็จทันนะคะ
ซุ้มดู
อ่าซุ้มเป็นซุ้มอาหารนะคะ
แล้วก็อุโมงค์
เป็นร้อยร้อยล้านคุณพ่อบอก
อุโมงค์ไฟ เออ
ซุ้มอาหารนะคะเป็นร้อยร้อยล้านเลยนี่อาหารจะอยู่ฝั่งนี้
เขานับแล้ว เขาเขา มีหลายร้อย อืม
ค่ะ อาหารจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นผ้าคราม
ขายของ เขาขามด้วย
เห็นว่ามาสามสิบบูธเลยนะคะมาสามสิบบูธเลย
อืม
ตอนนี้ร้านก็ยังแต่งกันอยู่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ แล้วปิดไฟถ้าไม่ปิดไฟก็จะสวยกว่านี้ แต่นี่ยังสวยเลยเนาะ
ครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
เซเว่น
แล้วยังไงวันที่หนึ่งสองสามเจอกัน คุณแม่ก็จะมาใส่บาตรตอนเช้านะคะใส่บาตรตอนเช้า เดี๋ยวบุญมาฝากนะคะใส่บาตรตอนเช้า ทีมงานอลังการมากสำหรับคลิปนี้คุณแม่จะกลับไปนอนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่จะกลับไปนอนแล้วนะคะ ค่ะ จะกลับไปนอนแล้วยังไงยังไง ฝากด้วยนะคะ ยังไงฝากด้วย งาน ไทยตุดไทยสกลนะ สามชาติงานตุดไทยสกลสามชาติเลย ไทยเวียดนามจีนนะคะ มาชมกันนะคะ มาชมกันนะคะ มาชมกันกราบสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
คือสิแม่นนะเออ
เป็นม่านนะคะ เป็นม่านแต่เป็นเงินเป็นทองนะ สวยงามมากเลยนะ เป็นม่านเป็นเงินเป็นทอง เออสวยสวย สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสวยมากๆเลย
ครับ
สวยมากเลย เป็นม่านเงินม่านทองสวยมากๆเลย หนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้งให้เราได้ ชมกันถ่ายรูปกันนะคะหนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้ง ให้เราได้ชมได้ถ่ายรูปกันนะคะ
สาม สามเชื้อชาติเนาะ
ค่ะตาม ทางโน้นก็เป็นซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนาะพะเนาะ
แม่น
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ก็กราบสวัสดีนะคะ
นี่ก็
คืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนคร สนใจผ้าคามก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปดค่ะ สวัสดีค่ะ